เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกัน ก็เป็นเรื่องของมาตรการพักชำระหนี้ของลูกค้ารายย่อย นะครับตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้มีการประกาศนะครับให้สถาบันการเงินต่างๆเนี่ยออกมาตรการในการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้ซึ่งเป็นลูกค้ารายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย มาตรการก็จะสิ้นสุดในเดือนกันยายนนี้นะครับหลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าหลังจากเดือนกันยายนนี้ไปแล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะพักชำระหนี้ต่อได้หรือไม่วันนี้เรามาฟังคำชี้แจงชัดๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยกันนะครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเขาได้ชี้แจงนะครับการที่ มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ระยะที่2ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีมาตรการพักชำระหนี้เป็นการทั่วไปเหมือนในระยะแรก เพราะสถานะความต้องการความช่วยเหลือของลูกหนี้แต่ละรายเนี่ยก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ ลูกหนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยยังคงมีรายได้เพียงพอที่จะชำระหนี้ตามกำหนดได้การจ่ายชำระหนี้เมื่อถึงกำหนดชำระเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ลูกหนี้ไม่ต้องมีภาระจ่ายดอกเบี้ยต่อเนื่องและก็ยังช่วยให้สถาบันการเงินเนี่ยนะครับมีสภาพคล่องไปช่วยเหลือลูกหนี้ในกลุ่มอื่นๆได้ด้วยนะครับก็หมายถึงว่าถ้าท่านมีความสามารถในการชำระหนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยก็จะไม่เพิ่มขึ้นและเงินตรงนี้เนี่ยสถาบันการเงินเขาก็นำไปช่วยเหลือลูกหนี้รายอื่นๆที่ต้องการกู้เงินนะครับ สำหรับประชาชนกลุ่มที่ยังไม่สามารถกลับมาทำงานได้หรือมีรายได้ลดลงมากเนี่ยลูกหนี้กลุ่มนี้ท่านสามารถที่จะติดต่อกับสถาบันการเงินเพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้ได้ในหลายรูปแบบนะครับเช่น เลื่อนการชำระหนี้หรือลดชำระเงินต้นลดดอกเบี้ยหรือเปลี่ยนหนี้ระยะสั้นเป็นระยะยาวที่มีดอกเบี้ยถูกลง นะครับโดยลูกหนี้เนี่ยจะไม่เสียประวัติข้อมูลเครดิต เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะครับ ก็มีได้หลายวิธีในเรื่องของการเลื่อนชำระลดดอกเบี้ยขยายระยะเวลาการขยายระยะเวลายาวออกไปเนี่ยก็จะทำให้การส่ง นะครับการส่งชำระหนี้ในแต่ละเดือนเนี่ยลดลงไปนะครับ ทั้งนี้การพักชำระหนี้เนี่ยก็เป็นมาตรการเยียวยาในระยะสั้นเพราะหากครบกำหนดแล้วเนี่ยลูกหนี้ยังจะต้องชำระหนี้กับสถาบันการเงินตามปกติดังนั้นเนี่ย ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงเน้นให้สถาบันการเงินเร่งเจรจาปรับปรุงเงื่อนไขการชำระหนี้เนี่ยให้เหมาะสมกับความสามารถของลูกหนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาต่อลูกหนี้ในภายหลังนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยขอให้ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบรีบติดต่อสถาบันการเงินที่ใช้บริการเพื่อเจรจาเงื่อนไขการชำระหนี้หรือปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับหากลูกหนี้ไม่ได้รับความสะดวกในการติดต่อขอความช่วยเหลือหรือมีความล่าช้าในการพิจารณา จากสถาบันการเงิน รวมถึงพบเงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรมนะครับ ขอให้ท่านแจ้งได้เลยนะครับ ที่ทางด่วนแก้หนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านจดไว้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 1213 หรือที่เว็บไซต์ www.1213.or.th/app/debcase นะครับ ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ครับและนี่ก็คือคำชี้แจงจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ในเรื่องของมาตรการพักชำระหนี้ มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย ภายหลังจากเดือนกันยายนนี้ไปแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ